ไมค์ทองคำสามวัย สัปดาห์นี้ เปิดเวทีครั้งใหม่กับเหล่าศิลปินลูกทุ่งบอยแบนด์ที่มาพร้อมเพลงฮิตติดกระแส Stand by หล่อ
โดนัทยังมีรู้เมื่อไรอยู่จะมีใจ
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลองมามีเรามา อามาสิมาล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 าไม่ชอบใครลองมาชอบเรามา อามาสิมาลาลา
และพบกับการรวมพลครั้งใหม่ของเหล่าผู้ที่ชื่นชอบในเสียงเพลง การแข่งขันครั้งใหม่ สีสันครั้งใหม่ และพิเศษด้วยการมีโค้ชประจำวัย วัยเด็ก โค้ชโหน่งชาชาชา โค้ชเป่าปวลี วัยรุ่น โค้ชหลิวอาจารยา โค้ชแซกชุมแพ วัยเก๋า โค้ชเย่งยงยอดบัวงาม โค้ชไฮอาภาพร โค้ชจะพาพวกเขาไปสู่เส้นชัยได้หรือไม่ สัปดาห์นี้ความสนุกสนานเต็มอิ่มแน่นอน ในไมค์ทองคำสามวัย
เสียงชุดใสเสียง
หมุนเข็มขัดโชว์